ขี้เก่าค่ะสามดอก มาพออีกแล้วค่ะพี่น้องอยู่ข้างถนนเลย เนี่ยค่ะ หมา อันนี้เป็นขี้เก่าเพิ่นค่ะ เพิ่นเพิ่นก้นไปแล้วคนมันเป็นขี้เก่า
แต่ซากเขาแต่ว่าผมว่ามันเหลือนะเนี่ยมันยังอ่อนอยู่
อืม นี่ไงพี่
เออเนี่ยมันยังอ่อนอยู่นะมันเหลืออยู่
ไม่ใช่เมื่อวานเขาแทงเห็ดอ่อนเกิน
เมื่อวานก็แทงนะฮะ
อืม
เห็ดมันออกน่าจะหาได้นะเนี่ยวันเนี้ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาพอกันกับเย็นอีกแล้วนะคะวันนี้เย็นพาพี่น้องมาหาไตเห็ดคือเก่าแล้วค่ะ วันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพ่อขี่เก้าเพิ่นค่ะพี่น้องเห็ดปวกสองดอก เป็นขวัญตาค่ะ เพิ่นก้นเอาจนมาเปลี่ยนเลยค่ะ กะสิมูใหญ่เติบแล้วค่ะพี่น้องมีห้อยเพิ่นก้นเอา ขวัญตาค่ะ เข้าไปลุ้นและติดตามนะคะพี่น้องว่ามันนี้ห้องสีได้หลายปันใดค่ะ พ่อขี้เก้าอีกค่ะ หินมันทับไว้ค่ะพี่น้องคนเรียกว่าเห็น เอาคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ ดอกใหญ่อยู่ด้วยค่ะ อีกสามดอกแล้วค่ะพี่น้อง มาพ่ออีกแล้วค่ะแต่ว่า มันบานแล้ว มันหลี เดี๋ยวให้แสบอีหลีเป็นคนแท้งค่ะ มันอยู่เทิงนวลค่ะพี่น้อง แต่ดอกไงเด้อ ขันมาวางขันมาวางข้าวเลี้ยงเนาะดูสิเป็นตุ่มๆอยู่ จิ้มเลย เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเฮาลีลาตาหาห่วงนะคะพี่น้อง นะ มานค่ะมือมานมาน เขามากับมานเลยค่ะ มันหลีตาคนนะคะคือติดหนทางเลยดิพี่น้อง
นี่เปื่อยแล้ว
อืมมันขึ้นมาได้หรอ
อืมเปื่อย
เปื่อยกับว่าเอาเอาแต่ดอกมันเนี่ย นี่ค่ะ ไม่จะเห็นค่ะ พ่อขี้เก้าดูดูก็ได้เป็นโลคนนี้ค่ะคันคันเฮาพ่อดูดู พ่อแบบใหญ่ๆห่างๆค่ะพี่น้อง มันบ่ทันได้ขึ้น ค่ะ คือมันมีสำนีบ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกิมกันค่ะ นี่ก็หินค่ะ ได้หลายดอกเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้อยู่ไกลกันค่ะเลยค่ะ มันก็อยู่ไกลๆกันอ่ะมันไล่ๆกันอ่ะ ขอขออภัยในเสียงหมาเห่าเลยค่ะ โอ้มันขึ้นบ่ได้ นี่ได้หินบ้างค่ะ ขึ้นบ่ได้ อืม ปื๊ดขาบักเงา อันนี้เดี๋ยวจกหินออกกันค่ะ หักใหม่เลย อันนี้ดอกนี้ค่ะบ่ค่อยยาวปานใดค่ะ ถมไปก่อน พ่ออีกสามบานค่ะเมื่อนี้พ่อแต่บอนไรยุ่มค่ะพี่น้องแต่ว่ามันบานเนาะ บ่ค่อยพ่อเป็นโมใหญ่ แต่ว่าก็เอาค่ะ เจอบ่อยๆ ถึงน้อยแต่ขอให้เจอบ่อยๆ หวานอยู่ดีค่ะ คุณกันค่ะพี่น้อง ดอก อ๋อมันเข้าไปในหิน เอ้ยอย่ากัดกัน <laughs> หมาวัดค่ะพี่น้อง ร่วมกันก็กัดกัน แต่ก็ไปน้ำกันคือเก่าค่ะ อืม เห็ดปวกค่ะ พ่อขี้เก่าค่ะบ้านเย็นเอา มันเกิดอีกละ มันเกิดน้ำกลนกัน มันเกิดบ่พร้อมกันนะคะ นี่มีแนวมาจ่อมัน สามดอกค่ะ ขี้เก่าค่ะ เอาแต่ขี้เก่าก็ได้ค่ะนี่ นี่แต่หินค่ะพี่น้อง ปัญหานี่คืออยู่บนหินนี่แหละค่ะ อืม นี่สันๆ ไม่หลายค่ะ ขี้เก่าค่ะสามดอก อืม เดี๋ยวหลายอยู่เด้ค่ะ เก็บแต่ขี้เก่า <laughs> หัวได้ขี้เก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้ ขี้เก่าค่ะ ดอกเดียว พ่อขี้เก่าอีกแล้วค่ะพี่น้องสามดอก มันหมานค่ะ ได้หลายแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าหมดหลายหลาย